ไปพี่น้องพี่น้องบ่ได้ปลาเด้อพี่น้องโอ้ยเศร้าๆนี่ เฮ้ยยังอีกไปติตึก
ได้ก็ได้กบ
บอลนึงแหละครับพูนอยู่พูน
กบคือกัน
บอลเครือนะไปไปไป ลงลง
ไปไปไป คุณเก่า
ทีมงานเขาบ่ได้ปลาเด้อพี่น้อง เฮ้ย หาบุเขา เฮ้ย เฮ้ย หนูกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ กับใส่เหี่ยว เฮ้ย โพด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 
เฮ้ย
ไปไปหักไปไปพุ่นเลย ไปไป เออหนูกินข้าวเด้อพี่น้อง ใส่อะไรนะ ใส่แฮวหรือว่าใส่ กับนี่ก็คือสีมานอยู่ นี่นี่นี่ ไปไป อืม มี หอยมัน มีหอยมีรอยมีแล้วมัน โอ้มันกินข้าวเพิ่น โอ้โอ้หนัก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  หนูกินข้าวหนูกินข้าวครับ ไปไปไป น้ำสีโดนน้ำสีโดนเด้อบัดนี้ฮอดน้ำสีโดนเด้อจะไปตึกอยู่เขื่อนเขื่อนน้อยนี่เขื่อนน้อยอยู่เทิงนี่พุ่นพุ่นพุ่นนี่ได้บ่เนาะปลานี่ไปไปหักไปโอ้ยเข่ามันเป็นหัวล้านเลยเดี๋ยวนี้เข่าบ่งามนี่ฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วเด้อบัดนี้เย้ฮอดน้ำสิโดดนะเด้อบัดนี้น้ำก็ขึ้นแล้วช่วงนี้พายุพายุสองสามมื้อฝนตกแต่บ่บ่หนักบ่หลาย